เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด 91 เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช 2525 เล่มที่ 42 หน้า 11 ถึงหน้า 15 เรื่องนางลาชะเทวธิดา ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภนางลาชะเทวธิดา ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า ปุญญัญเจปุริโสกะยิราเป็นต้น เรื่องเกิดขึ้นแล้วในเมืองราชคฤห์หญิงถวายข้าวตอกแก่พระมหากัสสปะ ความพิสดารว่าท่านพระมหากัสสปะอยู่ที่ปริภิคูหา เข้าฌานแล้วออกในวันที่ 7 ตรวจดูที่เที่ยวไปเพื่อภิกษาด้วยทิพยจักษุเห็นหญิงรักษานาข้าวสาลีคนหนึ่ง เด็ดรวงข้าวสาลีทำข้าวตอกอยู่ พิจารณาว่าหญิงนี้มีศรัทธาหรือไม่หนอ รู้ว่ามีศรัทธาใคร่ครวญว่าเธอจักอาจเพื่อทำการสงเคราะห์แก่เราหรือไม่หนอ รู้ว่ากุลธิดาเป็นหญิงแกล้วกล้าจักทำการสงเคราะห์เรา ก็แลครั้นทำแล้วจักได้สมบัติเป็นอันมาก จึงครองจีวร ถือบาท ได้ยืนอยู่ที่ใกล้นาข้าวสาลี กุลธิดาพอเห็นพระเถระก็มีจิตเลื่อมใส มีสรีระอันปีติห้าอย่างถูกต้องแล้ว กล่าวว่านิมนต์หยุดก่อนเจ้าข้า ถือข้าวตอกไปโดยเร็ว เกลี่ยลงในบาตรของพระเถระแล้ว ไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์ ได้ทำความปรารถนาว่า ท่านเจ้าข้า ขอดิฉันพึงเป็นผู้มีส่วนแห่งธรรมที่ท่านเห็นแล้ว จิตเลื่อมใสในทานไปเกิดในสวรรค์ พระเถระได้ทำอนุโมทนาว่า ความปรารถนาอย่างนั้นจงสำเร็จ ฝ่ายนางไหว้พระเถระแล้ว พลางนึกถึงทานที่ตนถวายแล้วก็กลับไป ก็ในหนทางที่นางเดินไป บนคันนามีงูพิษร้ายนอนอยู่ในรูแห่งหนึ่ง งูไม่อาจขบกัดแข้งพระเถระอันปกปิดด้วยผ้ากาสายะได้ นางพลางระลึกถึงทาน กลับไปถึงที่นั้น งูเลื้อยออกจากรู กัดนางให้ล้มลงณที่นั้นเอง นางมีจิตเลื่อมใส ทำกาละแล้ว ไปเกิดในวิมานทองประมาณ30โยชน์ในภพดาวดึงส์มีอัตภาพประมาณ3คาวุธ ประดับเครื่องอลังการทุกอย่าง เหมือนหลับแล้วตื่นขึ้น วิธีทำทิพยสมบัติให้ถาวร นางนุ่งผ้าทิพย์ประมาณ12ศอกผืนหนึ่ง ห่มผืนหนึ่ง แวดล้อมด้วยนางอัปสรตั้งพัน เพื่อประกาศบุรพกรรม จึงยืนอยู่ที่ประตูวิมาน อันประดับด้วยขันทองคำ เต็มด้วยข้าวตอกทองคำห้อยระย้าอยู่ ตรวจดูสมบัติของตน ใคร่ครวญด้วยทิพยจักษุว่าเราทำกรรมสิ่งไรหนอ จึงได้สมบัตินี้ ได้รู้ว่า สมบัตินี้เราได้แล้วเพราะผลแห่งข้าวตอกที่เราถวายพระผู้เป็นเจ้ามหากัสสปะเถระนางคิดว่าเราได้สมบัติเห็นปานนี้เพราะกรรมนิดหน่อยอย่างนี้บัดนี้เราไม่ควรประมาทเราจักทำวัดปฏิบัติแก่พระผู้เป็นเจ้าทำสมบัตินี้ให้ถาวรจึงถือไม้กวาดและกระเช้าสำหรับเทมูลฝอยสำเร็จด้วยทองไปกวาดบริเวณของพระเถระแล้วตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้แต่เช้าตรู่พระเถระเห็นเช่นนั้นสำคัญว่าจักเป็นวัดที่ภิกษุหรือสามเณรบางรูปทำแม้ในวันที่สองนางก็ได้ทำอย่างนั้นฝ่ายพระเถระก็สำคัญเช่นนั้นเหมือนกันแต่ในวันที่สามพระเถระได้ยินเสียงไม้กวาดของนางและเห็นแสงสว่างแห่งสรีระฉายเข้าไปทางช่องลูกดานจึงเปิดประตูออกมาถามว่าใครนั่นกวาดอยู่นางกล่าวว่าท่านเจ้าข้าดิฉันเองเป็นอุปถายิกาของท่านชื่อลาชะเทวธิดาพระเถระกล่าวว่าอันอุปถายิกาของเราผู้มีชื่ออย่างนั้นดูเหมือนไม่มีนางกล่าวว่าท่านเจ้าข้าดิฉันผู้รักษานาข้าวสาลีถวายข้าวตอกแล้วมีจิตเลื่อมใสกำลังกลับไปถูกงูกัดทำกาละแล้วบังเกิดในเทวโลกชั้นดาวดึงส์ท่านเจ้าข้าดิฉันคิดว่าสมบัตินี้เราได้เพราะอาศัยพระผู้เป็นเจ้าแม้ในบัดนี้เราจักทำวัดปฏิบัติแก่ท่านทำสมบัติให้มั่นคงจึงได้มาพระเถระกล่าวว่าทั้งวานนี้ทั้งวานซืนนี้เจ้าคนเดียวกวาดที่นี่เจ้าคนเดียวเข้าไปตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้หรือนางกล่าวว่าอย่างนั้นเจ้าข้าพระเถระกล่าวว่าจงหลีกไปเสียนางเทวธิดาวัดที่เจ้าทำแล้วจงเป็นอันทำแล้วตั้งแต่นี้ไปเจ้าอย่ามาที่นี้อีกนางกล่าวว่าอย่าให้ดิฉันฉิบหายเสียเลยเจ้าข้าขอพระผู้เป็นเจ้าจงให้ดิฉันทำวัดแก่พระผู้เป็นเจ้าทำสมบัติของดิฉันให้มั่นคงเถิดพระเถระกล่าวว่าจงหลีกไปนางเทวธิดาเจ้าอย่าทำให้เราถูกพระธรรมกถึกทั้งหลายนั่งจับพัดอันวิจิตรพึงกล่าวในอนาคตว่าได้ยินว่านางเทวธิดาผู้หนึ่งมาทำวัดปฏิบัติเข้าไปตั้งน้ำฉันน้ำใช้เพื่อพระมหากัสสปะเถระแต่นี้ไปเจ้าอย่ามาณที่นี้จงกลับไปเสียนางจึงอ้อนวอนซ้ำๆอีกว่าขอท่านอย่าให้ดิฉันฉิบหายเลยเจ้าข้าพระเถระคิดว่านางเทวธิดานี้ไม่เชื่อฟังถ้อยคำของเราจึงปรบมือด้วยกล่าวว่าเจ้าไม่รู้จักประมาณของเจ้า นางไม่อาจดำรงอยู่ในที่นั้นได้เหาะขึ้นในอากาศประคองอัญชลีได้ยืนร้องไห้คร่ำครวญอยู่ในอากาศว่าท่านเจ้าข้าอย่าให้สมบัติที่ดิฉันได้แล้วฉิบหายเสียเลยจงให้เพื่อทำให้มั่นคงเถิดบุญให้เกิดสุขในภพทั้งสองพระศาสดาประทับนั่งในพระคันธกุฎีนั่นเองทรงสดับเสียงนางเทวธิดานั้นร้องไห้ทรงแผ่พระรัศมีดุจประทับนั่งตรัสอยู่ในที่เฉพาะหน้านางเทวธิดาตรัสว่าเทวธิดาการทำความสังวรนั่นเทียวเป็นภาระของกัสสปะผู้บุตรของเราแต่การกำหนดว่านี้เป็นประโยชน์ของเราแล้วมุ่งกระทำแต่บุญย่อมเป็นภาระของผู้มีความต้องการด้วยบุญด้วยว่าการทำบุญเป็นเหตุให้เกิดสุขอย่างเดียวทั้งในภพนี้ทั้งในภพหน้าดังนี้เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรมจึงตรัสพระคาถานี้ว่าปุญญัญเจปุริโสกยิรากยิราเถนังปุณปุนังตัมหิฉันทังกยิราถะสุโขปุญญัสสะอุจโยถ้าบุรุษพึงทำบุญไซพึงทำบุญนั้นบ่อยๆพึงทำความพอใจในบุญนั้นเพราะว่าความสั่งสมบุญทำให้เกิดสุขแก้อัฏฐะเนื้อความแห่งพระคาถานั้นว่าถ้าบุรุษพึงทำบุญไซไม่พึงงดเว้นเสียด้วยเข้าใจว่าเราทำบุญครั้งเดียวแล้วพอละด้วยบุญเพียงเท่านี้พึงทำบ่อยๆแม้ในขณะทำบุญนั้นพึงทำความพอใจคือความชอบใจได้แก่ความอุตสาหะในบุญนั่นแหละถามว่าเพราะเหตุไรวิสัชนาว่าเพราะว่าความสั่งสมบุญให้เกิดสุขอธิบายว่าเพราะว่าความสั่งสมคือความพอกพูนบุญชื่อว่าให้เกิดสุขเพราะเป็นเหตุนำความสุขมาให้ในโลกนี้และโลกหน้าในการจบเทศนานางเทวธิดานั้นยืนอยู่ในที่สุดทาง45โยชน์นั่นแลได้บรรลุโสดาปัตติผลแล้วดังนี้แลเรื่องนางลาชะเทวธิดาจบ